องอันนั้นน้ำแข็งบ่รู้ว่าเท่าใด
ต้องเป็นหลอดเนาะ
ว่ามันฮ้อนย่านเขาขายหากิน
แจรถ
อันนี้
โอ้ยบ่
สลับไปย่า
เที่ยวไงบ่
รถใหญ่แหละ
ได้หางกระเบื้องเอาสามสอบนี่เอาคน
อันนี้มันเป็นน้ำแข็งตัวนี้
ไปเลยครับ
เดี๋ยวซาเล้ง
เพื่อนกินเสียเล่งก็ได้ซาเล่ง
ซาเล้งนั่นจอดอยู่หั่น แจกล้าอยู่
อีแหลมมันเมียบ้านมันก็นั่นมาเถอะวะ
ผู้สาวเนาะ
แต่ว่า แล้วแล้ว
นั่งกินรถเปีย
แต่ว่า ยัน
มันเย็นจัดมันแสบอยู่ยายถ้าบ่เย็นจัดบ่แสบ
ท้อง
ไปว่ามันกินคือไหว มันบ่กินคือเบียร์
ฝรั่งเขาก็มาแบบนี้
เออแต่ว่ากินเข้าไปแล้ว มันกินคือไหว
เออเบียร์ไปยาย
เด็ดใส่กะละมังบางเด็ดใส่เนี่ย
เอามาเปิดตัวแน่
เอาอีเกียดสิบ่มาสิบ่ บ่แม่ยังสิห่ออยู่
ห่อไว้ให้
บ้านเกียด
ไปให้เกียรติ
ไว้ให้เกียดห่อไว้ให้เกียด
เดียว โอ้
ยจุ๋มยังว่ามาเปิดโตเนี้ย
ขนาดยกวัดเลยพ่อแก้ว
แสดงว่าตึง
หูเริ่มหาเรื่องแล้ว
เอามันก็เกียดกับเกียดคล้ายกันเลยแท้ว่ะ
มันน่ะ
จุ๋มยัง
คล้ายๆกันเด้
เปิดโตเนี้ย
โอ้ยกูก็จะเลียได้ใช่ไหม ไม่อย่าเลีย
เท้าดังไฟอันนี้เท้า
โอ้คือเว้าม่วนแต่เพิ่นได้โชคติ
เบ้าม่วนก็ได้โรคกูผิดดิ
เอาหมดก่อนแล้วไปถือก็ไม่ไหว
เถือกซี่งวดแล้ว
เออ
คันเถือกนี่ว่าซื้อน้อย
เออ
คันย่างบ่เถือกมากก็ซื้อหลายแท้
เออ
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี FC นะคะ
เลขมันเริ่มวนเวียนออกอยู่น้ำเจ้าแล้ว
ไหมไม่
อีหลีดิ
แม่นทั้งเรื่องบ้านเลขที่อีนั่งเดียวมันไปเฮ็ดแล้วหมู่บ้านน่ะไปแต้มเลขหนึ่งออกน่ะนะเพิ่นว่าอันบ้านเลขที่นั่นน่ะยายเลขเราบอก
เออ
เราว่า
มีผู้ทัก
เออเพราะว่าอากระดูนั่นล่ะดูดวงให้มันล่ะว่าบ้านเลขที่มีเลขหนึ่งบ่ว่าซั่นแล้วว่า ไปลบเลขหนึ่งออกเด้อ
เอาเนี้ยไปบังไว้
เอาแม่นเอาเปลวทองคำเปลวไปทำพิธีเป็นแบบว่าเป็นลบเลขหนึ่ง
เบล ก็บ่บอกบ่บอกสู่ฟังเนาะ
ก็ตั้งแต่90งวดก่อนผุนที่เราบอกนั่นน่ะเฮ็ดน่ะยังบ่ได้เฮ็ดงวดนั่นแต่ว่าก็ถือคือกัน
วันนี้ไปลบไป
งวดนี้มันไปลบ
มันก็เหลียหยังสิ
ก็เหลือ90 ลบหนึ่งออก
เหลีย 90บ่
บ้านเลขที่หนึ่งกับส่วนเพิ่นบ้านเลขที่มีหนึ่งบ่
แม่น
ให้เป็นลบหนึ่ง
แม่นหนึ่งมันบ่ดี
แต่งวดมันออก90แต่พุ่น
งวด90แต่พุ่นที่ห้องก็มาเฮ็ดงวดนี้
ค่ะ
ก็มาออกอีก
เออ
ก็ขนาดฟันน่ะค่ะมันตัดจุดโตเนาะ
ก็ยังว่าอยู่นั่นผู้ท้วงว่าสุก็เฮ็ดหลายแต่นั่น
อ่ะ
เอาตัดเลขกันที่ข่อยฟันได้หา
โอปอฉลองฉลองมามาโอปอ
มาเด้อมาเด้อ
ชวนเบิกทรัพย์มา
มานบ่มานบ่
เตรียมงานใหญ่เตรียมงานใหญ่พุ่น เตรียมงานใหญ่เตรียมงานใหญ่อะ
โชคดี
นารัดบันนี่ถือทั้งน้องเบลทั้งนารัด
เบลถือข้างบนข้างล่าง
น้องเบลทั้งบนทั้งล่างลอตเตอรี่สองใบ
ได้ดังป้าด้วย
เออดังพุ่นล่ะฮะ
เตรียมงานใหญ่เตรียมงานใหญ่นะคะ
จักรยานออกเดียว
พูดน้องเบลผู้เพิ่นมิโซก ไปลบเลขหนึ่งออกบ้านเลขที่190ตรงๆเลยเนาะ
ถามมัน
น้องเบลได้ ไปเฮ็ดเมื่อใด
ซื้อเนาะ
เฮ็ดเมื่อบ้าน
เปียวซื้อเนาะ
เอ้าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นพิธีเพิ่นบ่ได้ว่าให้มันติด
เฮ็ดเอาเคสเฮ็ดเอาเคส
เออ
เออเฮ็ดเอาเคส
จังซั่นต้องข้ามเปียว
โอ้ความหมายของน้องเบลน้องเบลเสียมันติด
เสียบังไว้ตลอด
เออ บ่แม่นหมายความวางซาน
ก็น่ะเฮ็ดเป็นมงคล
มันเฮ็ดเอาเคสมาเข้าใจว่า
แก้เคสแก้เคส
อ่ะหน้าร้านมันนี่ได้หลายปานใด
ได้50,000
บาท
เพิ่นจัด
บ่ได้ร้อยเอาบ่เฮาเหมือน
ยาเราที่มาฟังอันออกคลิปว่าอันเขาได้เป็น2-3 แสนแต่ที่น้องก็ว่าเอามายืมเงินนะโอ้อย่าบอกอย่าเดี๋ยวจังก่อน
มีแต่ปูเนี่ยทั้งนั้นได้เท่าใดงวดนี้งวดนี้
ได้50,000
เจ้าก็ได้50,000หรอ
เออ
นี่แต่คนถือเด็กป้าด
นี่แต่คนดวงเฮงนะ
เจ้าหาหยัง
มันมีแจ็คเต่าข้างใน
สองหัวอันนึงก็ต้ม
อ่ะมีผู้ใดโชคมามาเนาะจ้า
เตาแก๊สนั่นเป็นหยัง
วันนี้นะคะ เอากลับมาเตรียมงานใหญ่เนาะค่ะพรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ
ตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถือนะถืออีนี้เนาะค่ะน่ารักอันนี้เพิ่นฝัน10463กระตัดเนาะค่ะเพิ่นกระตัดนะคะแล้วก็น้องเบลเนาะค่ะน้องเบลอันนี้ก็คือมาทายทำคลิปบ่ทันเนาะค่ะ กับบ่ได้นั่นน้องเบลเพิ่นนั่น เพิ่นดวงบ่ดีเพิ่นก็เลยหมอดูก็เลยทักให้บ้านมีบ้านเลขที่มีหนึ่งบ่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่ามีเพิ่นให้เอาทองคำเปลวไป ลบเลขหนึ่งออก มันก็เลยเหลือแต่90น้องเบลเพิ่นเลยซื้อนะคะแล้วก็กลับหัวลงน้ำ นะคะเพิ่นก็เลยได้โชคเนาะจ้ะ
ยาย ยายต้องมานั่งเฮ็ดซอยดิยายจังสิมั่นใจว่ากินได้เด้
แม่นว่าสิรู้ว่าใช่ผมผู้รถ
กุ้งก็ต้องมาแก่เด้
พ่อปีชาก็เข้าตรงๆนะคะ พ่อปีชา 690 3 ตัวตรงๆคนนัดปล่อยอีกวันเสาร์ที่
ว่าขี้เดียดบ่ได้ว่าขี้เดียด
บ่ขี้เดียด เดีย
ก็สิเรียนกี่หูกี่ตาบ่
อ่ะเตรียมเตรียมนะคะ เตรียมขึ้นบ้านใหม่
เอาวานว่าเตรียมจด
แรกว่าท่านมืออื่นมืออื่นพอพาเพิ่นสิมานอนเพิ่นสิเออมืออื่นมืออื่น
บ้านเลขที่อย่างไรบ้านเลขที่ไหมน่ะ
บ้านเลขที่ใหม่สาม
โอ้ยอย่าเพิ่งบอก
โอ้บอกโอ้ย
ยังไม่ขึ้นบ้านใหม่เลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้
ถ้าเบิ่งพอพามพอพามมันสิว่าจังไดต่องวด ได้ฮะไม่ตะวันสิสัมภาษณ์สัมภาษณ์เล่าบ่ได้สัมภาษณ์โอ้ยเสียดายจนเลขออก
มือว่านก็ว่ามาสุดท้ายไปฮอดสิไปสัมภาษณ์
มันเมื่อยเท่ากับว่าทายทั้งรถพอมันเมื่อยเมื่อวานเนี่ย
มันเดินภาพบ่งามถ่ายทั้งหมด
บ่ง่ายกว่าสร้างว่าจะได้เลข แต่ว่าเข้าภาพ
อุ้ยเบลเอานี่ไปเข้าตู้เย็นไปในเบล
เริ่มมันถึงเนาะ
โอ้เขาถัง
ทางกาฬสินธุ์นะคะ แม่สมัย 90 ตรงๆนะคะ พ่อเสิร์ชก็ 90 เนาะ
เอาอันนั้นเด็ก
เอาปลาหมึก
แม่เราแม่หอมหวน หอมขิงเออเราบอกงูนะก็ตั้งหลาย
โอ้เพิ่นถึงจังหวัดดวงบุญเพิ่น
มาได้หน่อยเดียวมึงคือมา2 โลทอดกิน
จ้ะ
ยายนวลแล้วมักเถอะเด้อ
แล้วก็
ของมักแล้วเด้อเด้
เดี๋ยว
สิบ่ได้ให้เราบ่ทอด
วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์
สิกล้ากิน
ปูดงต้องนะคะ พระอาจารย์ดงต้องแล้วก็ปูกระเบื้องแตกนะคะปูกระเบื้องแตกเออที่พิมพ์รอนะคะ ปูกระเบื้องแตกให้ 019
เอาแต่เอเข้าบ้านอยู่กับโทรบอกว่าแต่เอเข้าบ้านอยู่
เอาก็บอกแล้วมาแต่แม่
เอากระโทษทำแม่
เออพ่อบอกแล้วเอามา
ย่ำ
เอาหยัง
โทรศัพท์
พ่อรอดข่อยเพื่อนแล้วโทรเมสเซนเจอร์น่ะ
เตรียมงานใหญ่นะคะเตรียมงานใหญ่นะคะ
อยู่หน้าประตูที่มีกุญแจรถ
โทรได้อยู่ดอกโทรเมสเซนเจอร์น่ะ
มันรับอยู่มันบ่
ดีใจด้วยนะคะ มืออื่นมืออื่นมาขึ้นบ้านใหม่เด้อ
ขับรถบ่ได้ยิน
บ้านนารักมณี
บอกแล้วมาเอาบ้านตำรวจมา
เอาสูแก้วเบียร์ผู้ใดคุณร้อน
ยายลา อาจวงเอาโกกีหรือเอาฮอต
บ่
เดี๋ยวเพิ่นสิสร้างเอาดอกเพิ่นเฮ็ด
กันสิกินสิสั่งเอาดอก อันนี้เฮ็ดอีหยัง
ป้าเนี่ยก็ถือกด้วยเนี่ยถือกเท่าไหร่ยาย
สามตัวแตก
ซื้อน้ำพอปีซ่าว่ะ
โอ้ย30,000พุ่นแล้ว
แล้วไปนอนเฝ้าไปคุ้มไปซื้อว่ะ
เราคุ้มให้ซื้อ
หกหกแล้วหายตัวใดแล้วไปบอกตัวใด
แล้วบอกหกแล้วบอก691 690
ป้าตรง
แล้วฝันว่า รถ10 ล้อขนเลขเก้าไปเต็มขั้นรถ
จุ่มมีไล่โทษบ่
แกไปเทใส่หลักกิโลที่10อยู่กรุงเทพ อันรถขั้นเดียวนั่นมันพ่ออยู่บ่ ขนไปนะพ่ออยู่บ่ พ่อ แนนยูอิงติงว่าซั่น
บ่ต้องกลับพร้อม
แนนนี่คำว่าอยู่นี่ล่ะแนนอิงติงน่ะคือหลักสิบนี่ ไปทวมหลักสิบน่ะอยู่อิงติง
จะ90
ถือบนล่าง
แม่น ถือหลายพวก
โทรศัพท์เรา
อันนี้เว้าเรียนซื่อๆเด้อบ่ได้ถือ30,000ดอกถือ
แม่
อันลง
ถือก็ได้
ไม่
3,000
ข่อยบ่อยากล่างมือ
3,000แล้วก็ลดอีกครึ่งหนึง
เอาใจเกินบ่
แม่น
เอาใจเกิน
แม่น
ย่ายนี่เจ้าสั่งค่ะ
ได้นะอยากถือ30,000แต่ว่าถืออีนี่ละ3,000
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่องวดนะคะล่อเบิงพอข้ามเพิ่นจะ นอนขึ้นบ้านใหม่นอนบ้านใหม่เพิ่นจะให้ตัวใดเนาะค่ะส่วนมากเพิ่นได้โชคกับบ้านใหม่เนี่ยค่ะ
อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดย่ำบ่
ต้มอันอาเจียวต้มมันต้มมือแรงอ่ะ
ปูกระเบื้องแตกนะคะ ปูกระเบื้องแตกพิมพ์รอเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะไปตามให้นะคะ ปูกระเบื้องแตกแล้วก็ปูดงต้องเนาะค่ะ
นี่บ่หั่นแบบนี้
มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่เล่นน้ำบ่ให้มีส่วนร่วมน้ำนี่บ่ให้เล่นน้ำเด้อ
เฮ็ดหยัง
นั่นนี่บ่ไปบ่มาเด้อมาเฮ็ด
ย่านมาให้เล่นน้ำ
บ่ให้เล่นน้ำเด้อไปบ่มา
เท่าปานใด
ว่าอายะ
เท่าปานใดก็บ่ขี้เกียจเนาะ
เออข่อยย่านหมู่เจ้าซิ่งอะนะหมู่เจ้าบ่มาเฮ็ดน้ำตู้ข่อย
ไม่เจ๊งจังได๋ม่วนคือหยัง
บ่
เอาเนี่ยกระปุกมาสั่นบ่เห็นมันมีกระป๋องไปให้ควายใส่ต้มจัก
โอ้ยเฮ็ดบ่มีผู้อยาก
เอาอันนี้เสียบไว้
ใส่ต้ม
ว่าย่ำกับเขาพูดเอายังเขาเจ้าเสียงย่ำจะเสียงบุสองเสียง
เอาย่ำนี่มันต้องเฮ็ดอยู่แล้ว
เอาหวานเด้
สิเฮ็ดก็เฮ็ดก็ไปซื้อ
เฮ็ดจักหน่อยติ
เออ
ปอกไปข่อยใส่ต้มกับพ่อ
เฮ็ดก็เฮ็ดก็เอาปานนี้ก็มีอยู่
เออ
ฮัลโหลป้า
ดวงไม่ดี099
มีเครื่องครบไปเฮ็ดกับปุ่นเพื่อนก็จังไปซื้อเอาก็ได้
เอาอันนั้นเอาแป้งโกกีมาจากถุงไงเด้อ แป้งโกกีแม่ป้า
เอาเงี้ยตอนร่วมเปิดบัญชีไว้หั่นละ
ครับ
เอาบ้านจะร่วม
เอาอยู่บ้านตะล่วมว่าสั่นว่า
โก กีโกกี
เอาคนใดคุยกับเรานะ
เอาอันแป้งโกจีมาจากถุงนึงบ้านตะล่วงเด้อ
นี่หยังแน่บอกคน
แต่มีเท่านั้นตัว
มีหยังขาดมีหยังขาดมีแนวขาดบ่
บ่เดี๋ยวมันค่อยสิคิดพ่อจะมาก่อน
จะขึ้นไปไหม
เอา
เดี๋ยววันไปล้าง
ก็ได้ไปหลายรอบอยู่
พ่อไปซ้ำนี่นี่ซ้ำนี่
เจ้าว่าต้องเห็นหยัง
ทำอันเซฟของพ่อเซฟคนเสียวหลายวะ
พวกเฮ็ดบาปเราเว้ย
เอาหลายมาต้มยำ
ใส่มัน
ใส่วางเนี่ยเปลี่ยนสูตรไหน
อายะ บ่มีสูตร ย่านวลถามว่าเอาหลายว่ากันอันตะไคร้แม่
เอาใส่มาต้มแล้วพ่อ
นี่พ่อแล้วมา
แล้วค่ะพอ
คุณแม่กระเป๋าป้าแม่คุณแม่หอย
FC อย่าเปิดน้ำข้านเด้อโชคดีเนาะค่ะมาพูดคุยหลังนะคะหลังไม่ออกเนาะค่ะ
กระสู้แม่ทุกคนอยู่ดอก เพราะว่าเราบอกตรงคักโพด
ได้คนละน้อยบ่กล้าซื้อหลาย
แม่นบ่กล้าซื้อหลาย
ก็ซื้ออยู่ซื้อน้ำเพิ่นทำบ่กล้าซื้อหลาย ทุนน้อย
คนน้อย
แต่ว่าถือน้อยๆก็ได้
เนียนแต่ว่าเขากะมันหอมกินง่ายย่ำเฮา
ถือน้อยๆก็ได้ อันก็ก็ดีใจ
แม่
เล่ามาแล้วลูกก่อนเด้
บุ้ยจนตื่นพากันนี่อยู่นี่เล่า
คือสิจ้า
มาทุกนี่แลน
บ่เลขวิ่งแล้วแม่นอีหลีพ่อใหญ่ปีศาจ
งวดก่อนแล้วก็เจ็ดแล้วก็ปั้นมันใจเจ็ดล้านค่ะ
บนแล้วก็ว่าผู้ใดบ่ซื้อ
วันนี้ละว่า
วันนี้เก้าบนแล้วบวกอู้บึงคิด
ล่างนี่ย่ายขึ้นมาบน
เออ แล้วว่าเจ็ดนี่เอามาดึกเทียมรถบนมันบ่มี
เจ็ดเอาไป
บ่มีอีหลีเนาะ
เราแน่นอนนะ
แต่ว่าเก้าหลักสิบนี่แน่นอน
เราบอกว่าเก้านี่มาแน่นอน
แล้วว่ายืนชิงนิ่งอยู่หลักสิบ
กินเบียร์มามันสิเศร้าเย็นก่อน
แต่ว่าเจ็ดนี่บ่
แก้วนี่เรา
บนดอกเอาดึกเทียมรถมาสั่น
เอาอีหยังก็เป็นกลางสิคือแปลก
เราปีเตอร์เบียร์ปีเตอร์
เอาที่เมืองนี่แย่นวดคือว่า
แซ่บ
บ่เหลียวบ่ซีมแล้วมันบ่อยากเนี่ย
เจ้าบ่ถือเลขน้ำมูได้งวดต่อไป
อ้าวว่า
ร้านวันนี้มาเห็นเห็นทุกคน
กินเป็นยาไหม
อันนี้เบียร์ถือเลขนะ
อ้าวมาทำไมแก้มกูว่าถือเลขแมงวัดนะ
นั่นแก้วอยู่ข้างเจ้า
เบียร์ถือเลข
เอาแก้วเป๊กมาแก้วเป๊กมา
เอาแป้งบนอยู่นะ
เอาแก้วใหญ่แต่ว่าให้หน่อยๆก็ได้
เขาว่ากันว่ากินเรางวดหน้าสิว่าถือเลขว่าซั่น
นั่นคอยว่าแล้ว มันบ่ได้ใกล้บ้านเด้อ
เอาซ้ำนั่นละ
เอาไปให้ย่านาง
เออ
เอาเลยพอแล้วได้5 บาท 10 บาท
เอาคุยกันเอา
กันคืนหน่อยอย่าจมเด้อกินหน่อยคืนหน่อย
คันกินเต็มนี่ได้หมื่น
เฮ้ยน้องเบิ่งเด้อหมูนี่นี่ได้หลายกินเป็นลัง
อ้าวคือบ่เฮ็ดคือกันกับวังหาร
เอานี่ละเจ้าก็สิได้หลายก็เล่า
เออเอาซั่น
เอาให้ยายน้อยทำไม
เอา
ท้องเราดีบ่เรากินยาอยู่
อ้าว
ว่าถือเลขนะบ่
บ่ถือเด้อเลขบ่ซื้อว่าซั่น
กันฮอดแม่เจ้าของรัดไว้มือสุดท้าย
โอ้เราเจ็บท้องเราท้องวันนี้
เขาสิได้ปัวเนาะ
นี่อันนี้เอาไปใส่นี่
อย่าลืมมา
ผมซื้อรถ
สามโคกนะผมกินเลขบัตร69จ้าจังไดเนาะค่ะ FC อย่าลืมมาสาม
คืนละหมื่นนะนี่ได้หมื่นนึงแล้ว
นะ
คืบละหมื่นบ่
ผมก็เลขบัตร69จ้า
ทั่วตา
โอ้แต่ไม่น่าใส่ศูนย์เนาะใส่ศูนย์ลงไปก็สิดี
แล้วอยู่ร้านบ่เดี๋ยวนี้แล้วอยู่ร้านบ่
นี่คือบ่แซ่บ
แน่มันสิบ่ถือ
เนี่ย
แล้วอยู่ร้าน
ได้ตัวนี้
นี่เด็กบักนาว
นี่บักนาวมันอังแกบ่ทันจักหน่อยนี่ได้โลนถิ่ม
ทิ่มไปทิ่มไป
โลกลากลากอยู่
ทิ่มไปที่นึงบ่มั่นใจ
พี่น้อง
บ่เคยซื้อหยังจักเที่ยเนาะ
อันนี้ก็มามวนคุยกันหลังหวยออกเนาะค่ะ
ถ้ามันโศกใส่ตัดหญ้านี่มันเห็นก็ไอ้รวมว่ามันเป็นอย่างละเท่า อันที่จุดคะแนนเนี่ยนะมดจิตตายกว่าจะเมียวไอ้รวมมั่ว
ให้ตัวว่าไปนั่ง
ข่อย บ่ไถดิบ่จูดดิปีนี้
ว่าไปนั่งขออนุญาตมดสักคนบ่
บ่ไถนะบ่จูดหน้าดิปีนี้ไถ
เรา
เอาเลย
เราอีหลีนี่เราอะ
เอาป้าพ่อปีซ่าแล้วมามือนี่แล้วปล่อยตองหวดไป
ปล่อยแล้วแยมแยมน้ำจิ้มอยู่
แล้วให้เอาไปเป็นน้ำจิ้ม
แล้วให้น้ำจิ้มนิดนึง
แล้วให้ตัวใดน้ำจิ้ม
เอาพ่อเล่น
แล้วให้
ก็6 6 5 0
เลขวิ่ง
วิ่ง650แต่ว่าล่างน่ะ65
สามหาบเด้อมืออื่น
แล้วว่าบัดนี้เล่ากับสิมาปั้นให้ตัวเดียว
แมนแล้วนัดวันที่18วันเสาร์
วันเสาร์ที่
นัดปล่อย
พอมืออื่นเพิ่นสิบุญเบิกบ้านบ่
แมนแล้วสิไปเอาก่อน
ไม่ขั้นมีสองอัน
อ่ะรอติดตามนะคะ แล้วก็ปูดงต้องน่ะเพิ่นมาตั้งไหนก็จำได้ว่า
แม่มาแน่
กันซื้อบ่ติดเก้าติดศูนย์
ไปเด้อว่าหันแล้วว่ากัน
มันบ่ได้หยังนี่ตีบ่เฮ้ยหยังกับเมดทะเมดหน้ากินบ่แล้วว่ากันซื้อบ่มีเก้ามีศูนย์มันน่ากินนะ
คันเลขบอแล้วว่าคันเลขบ่ออกอันมีเก่ามีศูนย์นี่เมื่อหน้ากินแล้วว่า
ใครว่า
ปูดงต้อง
ผู้หลงต้อง
พระอาจารย์เป็นยังบ่นั่น
บอกเขามาอันคำบอกประตูอีสานแล้วว่า เก้ามาบนแข้งแย่งตัวเดียว ยืนตัวเดียว
ยืนอยู่หลักสิบ
วันนี้คนเอกก็ถามแล้วว่าเจ็ดมีบ่โอ้ยเจ็ดนะมันดึกทิ่มไปหล่นบ่มีดอกเจ็ดนะบนนะเด้อบนนะสั่งแล้วว่า
แต่ว่าล้างมาได้
เออล่างมาได้
ได้
โอ้ถูกใจอันนี้แหละแล้วบอก
พูดแสดงว่า FC พอปีซ่าได้ไหม
โทรไปพูดเลยรับแต่เอเนี่ยน่ะเราได้รับแล้วเนี่ยรับแต่เอนั่น
ป้าจะมาตามเลขเราว่าเลขวิ่งเรานี่แม่นทั้งบนทั้งล่างนะ
คนตามเลขวิ่งแล้วน่ะ
วิ่งเรานี่แม่นถึงว่าคือเราบ้านน่ะผู้ใดมาก เลขอันแบบว่าคือเราเด่นเด่นเก้าบนแล้วเลขเจ้าของได้มาจะได้จับเต้ระวังทีเด้
แล้วฟันงวดนี่แล้วฟันคักเลขบน
แม่น
เก้าตัวเดียว
ตัวเดียว
หลักสิบ แล้วฟันได้คักอีหลีงวดนี่
แต่ว่าล่างล่างเราบอกว่าสามแต่ว่าเรามาของหาแต่ว่าเก้าเนี่ยเราว่ามาแท้ละบนเนาะแต่เราว่ามาของเราอีก
ปานตาเห็น
เออปันตาเห็นก็ยังบอกว่าอันหกกันน่ะมันบ่มาค่ายมันสิไปอยู่อัน
หลักร้อย
หลักร้อยแล้วแต่ป้า
หกนั่นมาหลักร้อย
เออเราบอก
เก้าน่ะมาหลัก
แต่ว่าแต่ว่าเห็นแล้วบอกดูๆนะ691แต่ว่า91นี่เรามาแห้งแต่ว่า609นี่ก็มีแต่ว่าเรา
สิบ เรามาโต91
เออมา91
แต่ว่าเลขหลักหน่วยนี่มี
เอาไฟสาย
หนึ่งกับศูนย์
เออแล้วก็ว่า
เล่าเนี่ยมีไม้ข้ามบ่
ตามเรา
ไม้ข้ามไม่ยายรัดแม่ไม้ข้าม
โอ้คนถามหาเราหลายอยู่
เอาเนี่ยเราจะมีคา
ที่18วันที่18พิมพ์รอพ่อปีชา
มาไม่นึงเพราะว่าเพิ่นว่ามีสองแล้ว
นะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ปูกระเบื้องแตกนะคะแอร์ก็ติดตามให้หลายๆอาจารย์หลายๆปูที่เข่านะคะหลายๆสำนักที่เข่าเนาะอันนี้ก็มาพูดคุยหลังหวยออกแล้วค่ะแอร์ก็สิเตรียมงานต่อนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นจะขึ้นบ้านใหม่ของน้องบูมนะคะ น้องสาวน้องเบลนะคะ เป็นลูกสาวของนายห้านางรามานี่ก็สิเมื่อนี้ก็สิเตรียมงานกันเนาะค่ะแล้วก็ดีใจนะคะ น้องเบลก็ได้ทั้งหมดทั้งรางเนาะค่ะแล้วก็ได้ลอตเตอรี่นะคะน่ารักเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นสิรับโชคเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่เพิ่นได้ถือบัตรเทียนเนาะ
เอออุไปงวดหน้าบ้านเลขที่บ้านใหม่
เนาะกับรอพามพอพามมืออื่นเพิ่นนอนเพิ่นสิมีพิธีของเพิ่นนะเพิ่นสินอนแล้วสิฝันเนาะ
แม่
เออมืออื่นรอลุ่นรอลุ่นตองวัดค่ะตองวัด
เคยออกด้วยเนาะ
ขึ้นเฮียน
บ้านใหม่น่ะ
ขึ้นเฮียนนั่นอ่านเด้62ออกสูงๆ
โอ้คันขึ้นบ้านย่ามใดนี่มันสิออกหมด
นี่ยายกิ้วขึ้นปีนั้นเก้าห้า
โอ้แสดงว่าเตรียมรับโชคต่อเลยมืออื่นเศร้า
62น่ะพอลุงนั่น62
เอาแต่ขึ้นบ้านป้าก็เลขออกวันที่16ขึ้นบ้านวันที่15มันปะบ้านเลขที่42มันก็ออก8
ร้อยกินยังวะ
842 824
ก็ออกอีหลี
ออกอีเดียว
มืออื่นรอลุ่นน้ำกันเนาะค่ะ
อันซุมัน
เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะคะ
มันกวดเพิ่นมาสองคันรถเพิ่นถือผู้ละแสน200,000ผู้ละ50,000
กับ
บันแดงถือบ่ถือจักคน
ล้างออกสิเฮากับพูดคุยกันหัวมวนอย่าว่าเสียงดังอย่าว่ารำคาญเนาะค่ะเพราะว่าเตรียมงานด้วยนะคะอาจารย์แบกการรอติดตามนะคะแอดจะเป็นตามอาจารย์ได้สำนักได้ให้ก็รอติดตามเนาะค่ะกดอย่าลืมกดติดตามนะคะมลทกาญพารวยนะคะยังจะบริพลาดตัวเลขแนวทางที่แอดตามให้เนาะค่ะ
ติดใจอันพ่อตูน
เมื่อนี้ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดตอนขึ้นบ้านใหม่นะคะรอลุ่นเลขนะคะเลขน้ำโชคตองหวันในวันที่1มิถุนายนให้เนาะค่ะ FC ก็ขอลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขึ้นขั้นที่หนึ่งให้อีหยังไหลมาตุ่มอีหยังแล้วสิเว้าไปดอก
ผู้ใด
เพราะอ้างแล้วเว้าดีดีบันไดขั้นที่หนึ่งแล้ว